อาถรรพ์ตายเพราะสร้างบ้านทับจอมปลวก ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับ ผมฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เอกธนกรครับ ซินแสรวยง่ายครับ วันนี้เราจะคุยกันประเด็นในหัวข้อ อาถรรพ์ตายเพราะสร้างบ้านทับจอมปลวก ย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อนครับ มีลูกศิษย์อาจารย์ คุณแม่ของเขาเนี่ยซื้อที่นะครับ ซื้อที่ดินเปล่าที่นครนายกนะครับ ซื้อเสร็จแล้วก็ปลูกบ้าน เมื่อทำการปลูกบ้านเสร็จนะครับ เจ้าตัวก็ทำบุญบ้านนะครับ เข้าอยู่ไม่เกินเจ็ดวันครับ ตัวเองก็มีเหตุทำให้สติไม่ดีแก้ผ้านะครับ เดินในบ้าน ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ไม่มีอาการแบบนี้นะครับ แล้วก็ในบ้านของเขาเองเนี่ย ก็ตกกลางคืนเนี่ย เวลาที่ทุกคนนอนแล้ว มีความรู้สึกเหมือนในห้องครัว หรือว่าด้านหลังบ้านเนี่ย มีเสียงก้องแก้งก้องแก้งเหมือนคนเยอะนะครับ ทำครัว คราวนี้ตัวของลูกสาวเนี่ยนะครับ ก็เลยมาขอคำปรึกษาอาจารย์ บอกว่าอาจารย์คุณแม่เนี่ยเข้าโรงพยาบาล คุณแม่เนี่ยเข้าโรงพยาบาล แต่ตอนนี้ตอนที่เข้าไปเนี่ยคือมันมีอาการเหมือนกับสติไม่ค่อยดี แล้วก็แต่ตอนเข้าไปเดินเข้าไปนะ เดินเข้าไป พอไปอยู่โรงพยาบาลได้วันสองวัน คุณหมอบอกว่าที่สมองคุณแม่เนี่ยจะต้องผ่า จะต้องผ่าเหมือนกับมี มีเชื้อร้ายอะไรไม่รู้แหละค้นพบตรวจเจอ ปรากฏอาจารย์ก็บอกเฮ้ย มันเป็นเรื่องของอาถรรพ์จอมปลวกนะ อย่า อย่าเพิ่งผ่า ถ้าผ่าสงสัยแม่จะตายแน่เลย แต่ว่ามันไม่ทันแล้วครับ เพราะว่าวันที่เขาโทรคุยกับอาจารย์เนี่ย คือคุณหมอจะต้องผ่าตัดคืนนี้แบบเร่งด่วน แล้วก็ต้องผ่า พอผ่าแล้วอาการก็ทรุดหนักลงครับ ในที่สุดแล้วแม่ก็เสีย พอแม่เสียเสร็จปุ๊บไม่นานครับ คุณพ่อมีอาการเดียวกันกับคุณแม่ อยู่ๆก็ปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อเพี้ยนครับ เพี้ยนแล้วก็จะต้องส่งโรงพยาบาล คุณหมอบอกว่าอาจจะต้องผ่าตัดเช่นกัน เพราะว่าที่สมองเนี่ยมีเชื้อ แต่ครั้นี้นะครับ เหตุการณ์ที่อาจารย์เล่าเนี่ย มันเกิดขึ้นในระยะเวลาที่ไม่ถึงสิบวันนะ ตั้งแต่เข้าไปอยู่ เข้าไปอยู่วันแรก คืนแรก คุณแม่มีอาการ อ่า สติไม่ค่อยดี เริ่มแก้ผ้า เดินในบ้าน ไม่กี่วันก็คือเข้าโรงพยาบาล เข้าโรงพยาบาลคุณหมอตรวจพบนะครับว่าคุณแม่มีเชื้อร้ายในหัว จนในที่สุดแล้วไม่เกินเจ็ดวันคุณแม่ก็เสีย คุณแม่เสียเสร็จปุ๊บ ไม่เท่าไหร่งานคุณแม่ยังไม่ทันเผาเลยกำลังตั้งสวดอยู่ คุณพ่อก็มีอาการเพี้ยน ต้องส่งคุณพ่อเข้าโรงพยาบาลเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งสิ้นเกิดขึ้นภายในไม่เกินสิบสี่วัน เพราะฉะนั้นเองคือ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะร้ายแรงมากอาถรรพ์จอมปลวกตรงนี้ คราวนี้คนในบ้านครับเขาบอกว่า ในขณะที่จัดงานศพเนี่ยนะครับของคุณแม่เนี่ย ตกกลางคืนมักจะมีได้ยินเสียงคนทำครัว คนเหมือนคนในบ้านเยอะแยะไปหมด นะครับทั้งๆที่มันไม่มีใคร คราวนี้ อาจารย์เองเนี่ยเมื่อ ในระหว่างเหตุการณ์เนี้ยนะครับก็เป็นผู้ที่ให้คำปรึกษา ก็เลยบอกว่า ให้เขาเนี่ย ทำการอธิษฐาน บอกกล่าว สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางบอกกล่าวจอมปลวก นะจริงๆแล้วมันไม่มันคือมันแยกเรื่องนะครับไอ้อย่างจอมปลวกเนี่ยเรามองว่ามันเป็นสัตว์นะถูกไหมฮะ แต่ว่าสิ่งที่มันมองไม่เห็นก็คือทางความเชื่อโบราณเขาบอกว่าจอมปลวกเนี่ยเป็นที่ที่ มีพลังของวิญญาณหรือว่าอาถรรพ์เนี่ยสิงสถิตอยู่ คราวนี้อาจารย์เองเนี่ยก็เห็นเห็นพ้องนะอาจารย์ก็เห็นพ้องว่าเราจะต้องบอกกล่าวจะทำอะไรเนี่ยนะเพื่อความปลอดภัยเราจะต้องบอกกล่าวหรือว่าเสี่ยงทาย ต้องบอกกล่าวเสี่ยงทายก่อนนะสมมุติว่าเราไปจะไปซื้อที่เราเห็นว่ามีจอมปลวกไม่ใช่ว่าเราคิดว่าเอาละเดี๋ยวให้พระมาให้ครูบาอาจารย์มาทำแล้วกันเพราะเราไม่รู้ว่าเขาทำแล้วมันจะสำเร็จไหมอะไรแบบนี้ คราวนี้ วิธีการเสี่ยงทายนะอันนี้คือให้เป็นความรู้นะสอดแทรกไว้ในเนื้อหาเรื่องนี้นะ คือเราอาจจะต้องจุดธูปนะครับจุดธูปสิบหกดอกอธิษฐานบอกกล่าวว่าเราเนี่ยจะมาซื้อที่ตรงนี้จะสร้างตรงนี้ ขอรัตนาพระบารมีแห่งพระพุทธเจ้าช่วยเสี่ยงทายช่วยบอกข้าพเจ้าที ว่าที่ตรงนี้ ข้าพเจ้าอยู่แล้วจะอยู่เย็นเป็นสุขหรือไม่ ถ้าอยู่เย็นเป็นสุขก็ขอให้ข้าพเจ้าเนี่ย หายใจคล่องทั้งสองรูจมูกเราก็ปักธูปเสร็จแล้วก็เอามือเนี่ยนะครับเอานิ้วมือเนี่ย ปิดรูจมูกหนึ่งข้างหายใจเข้า หายใจออก อีกข้างหนึ่งหายใจเข้าหายใจออกถ้าคล่องทั้งสองข้างก็ถือว่าโอเค นะถ้าเกิดว่าเอ้ยเราไม่คล่อง นะทำแล้วมันหายใจติดขัดจากที่ปกติหายใจคล่องดี ลองให้พ่อแม่พี่น้อง ที่ไปกับเราลองทำดูซิ พอลองทำปุ๊บทุกคนติดขัดหมด นะคือมันหายใจไม่ออก อย่าฝืนเอา ไม่ใช่เราไปตั้งจิตถามเจ้าที่นะเพราะเราไม่รู้ว่าวิญญาณตรงเขาจะเอาเราไปอยู่เปล่าให้เราถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คือพระพุทธดีที่สุดหรือว่าเทวดาที่เราเคารพนับถือ ทีนี้อ่ะย้อนกลับมาในกรณีนี้ ในกรณีนี้เนี่ยคือ พอเกิดเหตุการณ์แม่เสียพ่อมีอาการเพี้ยน อาจารย์เนี่ยก็ได้รับเขาเรียกว่า เป็นผู้ให้คำปรึกษา ในกรณีนี้จึงบอกว่า ให้เอาผ้ายันท้าวเวสสุวรรณ ไปติดที่บ้านแล้วก็ให้ตั้งไม้ไผ่สูงกว่าหลังคาบ้านชักธงท้าวเวสสุวรรณขึ้นไป แล้วก็ต้องสวดพระคาถาไป พอสวดพระคาถาไปในระหว่างนี้คุณคือคุณพ่อเนี่ยอยู่โรงพยาบาลนะ และอาจารย์ก็ให้ไปจุดธูป แถวบริเวณหน้าบ้านกับหลังบ้าน แล้วก็อธิษฐานบอกกล่าวว่าเราอ่ะจะตั้งศาลให้นะ เราจะตั้งศาลให้ก็ขอให้คุณพ่อเนี่ยหาย หายจากอาการป่วยเราจะตั้งศาลให้เป็นศาลเจ้าที่แล้วก็ศาลพระภูมิ ปรากฏว่า ท่านผู้ชมครับ ปาฏิหาริย์เกิด คือ คุณพ่อจากที่อาการทรุดหนัก ต้องรอที่จะผ่าตัด พอวันนี้บอกกล่าวพรุ่งนี้อาการเริ่มดีขึ้น ไม่เกิน สามสี่ วันครับ คุณหมอบอกอาการดีขึ้นแล้วไม่ต้องผ่า แค่ให้ยาก็หาย เป็นเรื่องประหลาดไหมครับ เป็นเรื่องประหลาดไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ คือ ผมจะแนะนำทุกท่านนะครับว่าของแบบนี้มันทำเล่นไม่ได้ เราต้องรู้ครับว่าเฮ้ยก่อนที่เราจะไปซื้อเนี่ยเราจะต้องควรจะต้อง ดูก่อน ดูก่อนเราจะปรึกษาผู้รู้ก็ได้ปรึกษาหมอดูที่เราเคารพนับถือปรึกษาพระเกจิอาจารย์ก็ได้ หรือเราทำเองอย่างที่อาจารย์แนะนำ นะอย่างที่อาจารย์แนะนำคือเราจุดธูปสิบหกดอกท่องนะโมสามจบเลยอธิษฐาน ถึงพระพุทธที่เราเคารพนับถือหรือพระพุทธเจ้าก็ได้หรือว่าเทวดาอารักษ์ที่เราเคารพนับถือ ถามเขาว่าเราอ่ะ จะซื้อที่ตรงนี้ จะดีไหมอยู่แล้วจะเจริญรุ่งเรืองไหมถ้าอยู่แล้วจะส่งเสริมข้าพเจ้าก็ขอให้มัน หายใจคล่องทำแบบที่อาจารย์ได้แนะนำไปเมื่อกี้เนี้ยนี่คือวิธีการวิธีการหนึ่ง มันดีกว่าเกิดเหตุเพราะว่าในกรณีของของคุณแม่ของลูกศิษย์อาจารย์เนี่ย เขาซื้อที่มา ซื้อที่มาปุ๊บสร้างบ้านในขณะที่สร้างก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ผมก็ไม่รู้ว่าช่างเชิงเขาไป รื้อจอมปลวกยังไงเราไม่รู้เราไม่รู้เลย เรามารู้อีกทีหนึ่งตอนที่ลูกสาวมาเล่าให้ฟังว่า ทำบุญบ้าน ก็ ไปให้หลวงพ่อดู หลวงพ่อก็ดูฤกษ์ทำบุญบ้านซึ่งตรงนี้อาจารย์เข้าใจนะเพราะว่าการดูฤกษ์กับการดูดวงมันไม่เหมือนกัน ในบางครั้ง ดูฤกษ์ เราอย่างอาจารย์เป็นหมอดู บางทีถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ เขาเรียกว่ามีเซนส์จริงๆหรือว่ามีตัวที่มันเป็นมาบอกเราจริงๆว่า เฮ้ยตรงนี้ไม่ดีนะ เราก็จะไม่รู้หรอกเพราะว่าลูกค้ามาให้เราดูฤกษ์เราก็จะดูไปว่าเออวันนั้นวันนี้ดีนะ ก็พระอาจารย์ก็คงจะแบบเดียวกัน นะครับว่าอ่ะพอดูฤกษ์เสร็จปุ๊บ กำหนดวัน พอเข้าอยู่ แล้วคิดดูดิวันนี้ทำบุญ พอตกกลางคืนเริ่มเพี้ยนนะครับอยู่ไม่ได้ถึงวันเลยนะนี่คือข้อมูลที่ลูกศิษย์อาจารย์ให้ แล้วเหตุการณ์มันลำดับต่างอย่างที่อาจารย์เล่ามันเกิดไวมาก นะครับ คราวนี้ พออาจารย์เนี่ยให้เขาแก้ไขก็คือ ติดผ้ายันท้าวเวสสุวรรณ นะครับ เดินเข้าบ้านไปต้องเจอท้าวเวสสุวรรณเลยเป็นผ้ายันนะ ใส่กรอบรูปติดไว้ เสร็จแล้ว ชักธงผ้ายันท้าวเวสสุวรรณ ใส่ไม้ไผ่สูงเลย เหนือหลังคาบ้าน ท่านผู้ชมครับ ทำตามนี้ปุ๊บสถานการณ์เริ่มดีขึ้นพร้อมกับบอกกล่าวเรื่องของเจ้าที่เจ้าทาง แต่เรื่องยังไม่จบครับ เนื่องจากว่าเหตุการณ์มันเกิดไวไม่เกินสิบสี่วันทั้งพ่อทั้งแม่เนี่ย แม่เสียพ่อเกือบจะต้องพา มันมีเรื่องค่ารักษา ทางบ้านของครอบครัวนี้ก็ ฐานะไม่ได้ดีมาก แต่ว่าด้วยความที่ตกลง กับเรื่องของ จอมปลวกเอาไว้หรือว่าวิญญาณที่มองไม่เห็นเอาไว้ว่าเดี๋ยวถ้าพ่อดีขึ้นจะตั้งศาล ก็มามีปัญหาอีกเพราะว่าเรื่องของงานศพแม่เพิ่งจะจัดไปเงินมันก็ใช้เยอะไหนจะค่ารักษา ก็โทรมาปรึกษาอาจารย์บอกอาจารย์เงินไม่พอ เงินไม่พอในการที่จะตั้งศาล ทำยังไงดีอาจารย์จะไปกู้เขามา สองสาม หมื่นมันก็ ไม่รู้ว่าจะได้ไหม คราวนี้ ก็ปรึกษาอาจารย์อาจารย์ก็บอกว่า เออเราก็ไปจุดธูปบอกกล่าว อ่าในเรื่องของ วิญญาณหรือว่าจอมปลวกเนี่ยอีกทีหนึ่ง ไปจุดธูปนะจุดสิบหกดอกนะ แต่ว่าให้เอาไปปักสองที่ก็คือจุดทั้งหมดสามสิบสองดอก ให้ไปปักสองที่คือหน้าบ้านกับหลังบ้านอธิษฐานบอกเขาว่าเราเนี่ยพอดีติดขัดเรื่องการเงินจะขอเลื่อนไปก่อน จะได้ไหม ถ้าได้ก็ขอให้ธูปเนี่ย เผาผลาญหมดปกติ แต่ถ้าไม่ได้ก็ขอให้ธูปเนี่ยดับก่อนจะถึงครึ่งหนึ่ง ปรากฏว่าพอเราตั้งไปแบบนี้ ตั้งไปแบบนี้นะ ปักไปได้ ไม่เท่าไหร่ครับฝนก็ตกลงมา ธูปดับ ทั้งหน้าบ้านหลังบ้านใช่ไหมเพราะฝนมันตกอ่ะ อ่ะมาวันแรกเป็นแบบนี้ปุ๊บก็เป็นเรื่องน่าขนลุกนะ วันที่สอง ไม่มีแบบเขาเรียกอะไรไม่มีเขาว่าฝนจะตกอ่ะกลางวันอาจารย์บอกทำกลางวันเลยแดดเปรี้ยงๆทำ พออธิษฐานเหมือนเดิม ปุ๊บ ธูปยังไม่ทันหมดอ่ะ ฝนตั้งเขา ฝนตก ธูปดับ สรุปว่าคืออะไร ต้องตั้ง ต้องตั้งศาล เพราะที่ตรงนี้คือเป็นพื้นที่ที่พลังแรง ก็ต้องไปกู้เงินมาตั้งศาล นะซื้อศาลเนี่ยไม่ใช่ถูกๆนะศาลศาลหนึ่งตั้งศาลก็ไหนจะค่าเซ่นไหว้ค่าบวงสรวงค่าศาล ก็ก็เป็นหมื่นสองหมื่นนะยังไม่รวมค่าทำพิธีนะ ปรากฏว่าก็ไปทำพิธี เชื่อไหมฮะว่าอาจารย์ไปทำพิธีเนี่ยอาจารย์ก็บอกเขาเลยนะว่าเฮ้ย บอกกับเขาเรียกบอกกับทีมงานที่เป็นอาจารย์ว่าบ้านหลังนี้พูดเล่นไม่ได้นะ พูดเล่นไม่ได้เพราะว่าคือเจ้าที่หรือว่าวิญญาณเนี่ยพลังแรง นะอาจารย์ไปก็ไปทำพิธีบอกกล่าวบวงสรวงอะไรเรียบร้อย ก็ ในที่สุดก็ผ่านไปได้ดีด้วยดี นะครับแล้วก็ตัวของลูกสาวตั้งแต่พอทำพิธีอะไรอย่างนี้ไป เขาก็อยู่ดีมีความสุข นะครับภายหลังก็ยังได้คุยกันว่าคุณพ่อหายดีแล้ว คือเรื่องแบบนี้เนี่ยใครไม่เจอกับตัวเองเนี่ยมันพูดยากมากเลย อาจารย์มีมุมมองทางวิทยาศาสตร์เหมือนกัน คืออาจารย์เองเป็นคนที่อยู่ในแวดวงไสยศาสตร์โหราศาสตร์แต่อาจารย์เองเนี่ยเวลามองหลายๆอย่างก็จะวิเคราะห์ในทางด้านของวิทยาศาสตร์ด้วย แต่ก็ต้องบอกกับท่านผู้ชมตามตรงครับว่าบางครั้งเนี่ยวิทยาศาสตร์เนี่ย มันก็ตอบโจทย์เราได้ไม่หมดทุกเรื่องหรอกครับ นะ ถ้าเป็นเรื่องของฮวงจุ้ยอากาศแสงไอ้พวกนี้อาจารย์พอจะอธิบายได้ แต่พอเป็นเรื่องนี้ ทำไมแค่เราจุดธูปบอกกล่าวว่าเราจะตั้งศาลให้ แล้วคุณพ่อถึงดีขึ้น มีคำตอบไหม ไม่มีต่อมาจุดธูปแล้วทำไม จุดธูปกลางแจ้งในวันที่ฟ้าเนี่ยสว่างสว่างถึงสองวันอยู่ๆฝนตกลงมาทำให้ธูปเนี่ยดับ ดับกลางคันตามที่ได้อธิษฐานไว้ว่าถ้าเกิดว่าท่านอนุญาตให้เราเลื่อนไปก่อนขอให้ธูปเนี่ยหมดแต่ถ้าเกิดท่านไม่ยอมขอให้มันดับกลางคัน ธูปมันก็ดับกลางคันอย่างเงี้ยสองวันคือเขาไม่ยอมอ่ะคุณต้องตั้งให้เขาอ่ะ เพราะฉะนั้นเอง สิ่งที่อาจารย์เล่ามาเนี่ยมันเป็นข้อมูลจริงนะมีตัวตนก็หวังว่านะที่เล่ามา ทุกท่านน่าจะได้ความรู้พอสมควรว่าเวลาจะไปซื้อที่ต้องทำยังไงส่วนว่าเวลาเจอปัญหาเรื่องจอมปลวกเนี่ย บางครั้งอาจจะต้องดูสถานการณ์นะครับ ก็ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ